ต้นไม้ยักษ์หลายคนเคยเห็นต้นเชียง ถ้าพูดคำว่าต้นเชียงคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าพอดูภาพจะรู้เลยว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์อายุหลายร้อยปี
เป็นไงเป็นไง
อาจจะพอให้เห็นกันดูบ้าง โดยเฉพาะตามภาพถ่ายนะคะ ที่ด่านช้างของสุพรรณบุรีค่ะ ต้นเชียงยักษ์ต้นนี้อายุ 300 ปี ลองวัดกันดูแบบนี้ 26 คนนะคะ 26 คน ต้นเชียงขนาดยักษ์ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ละค่ะ อยู่ตรงวัดกกเต็น บ้านกกเต็นหมู่ 5 ตำบลห้วยขมิ้น ด่านช้างของสุพรรณบุรีนะคะ ชาวบ้านบอกว่าต้นไม้นี้อายุเกือบ 300 ปีแล้ว นักท่องเที่ยวก็มากันหลายสิบ ชาวบ้านก็เยอะมาถ่ายรูปนะกับต้นเชียงยักษ์สูงเกือบ100 เมตรนะคะใช้ 26 คนถึงสามารถจะล้อมรอบต้นนี้ได้หมดนะคะ วัดเราสายวัดมาวัดรอบโคนต้นปรากฏวัดได้ 27 เมตร นายเสน่ห์คงกษัตริย์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 ของบ้านกกเต็นเล่าให้ฟังว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นเชียงหรือต้นผึ้งเป็นต้นที่ผึ้งชอบมาทำรังอยู่เยอะนะคะ อยู่ในพื้นที่สาธารณะ ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีเทพารักษ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ค่ะ ก็เลยได้มีการตั้งศาลเจ้าบ้านไว้ด้านข้าง ตั้งมานานแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะคุณเสน่ห์เองบอกเกิดมาก็เห็นแล้วล่ะ ก็ชื่อว่าอายุไม่ต่ำกว่า 300 ปี ก่อนหน้านี้แถวนี้มีสภาพเป็นป่ารกไม่มีใครทำความสะอาด จน 16 กรกฎาคมตัวเองกับชาวบ้านมาทำความสะอาดนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะทำเรื่องให้ทางพัฒนาให้ทางชุมชนเนี่ยพัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอด่านช้างด้วย ต้นไม้ยักษ์ต้นเชียงเนี่ย เคยจะมีอายุได้โนดเลยค่ะ 400-500 ปี เป็นไม้ใหญ่ยืนต้นท่ามกลางป่าหมาก ชาวบ้านจะเรียกว่าป่าหมากล้านต้นนะคะ มักจะอยู่ท่ามกลางป่าสมุนไพรของชุมชนนะ ก็เป็นต้นไม้ที่หลายคนก็เรียกว่าเป็นมรดกแห่งแผ่นดินด้วยนะคะ ฟังเสียงจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 บ้านกกเต็นค่ะ คุณเสน่ห์คงกษัตริย์ค่ะ
ก็จะช่วยกันอนุรักษ์ให้เป็นแหล่ง ท่องเที่ยว ธรรมชาติ
ตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาเยอะยังครับ
ก็มีมาทุกวันครับ มาตั้งแต่วันแรกพอ เปิดนั่นแล้วก็เข้ามาเลยเชิญชวน พี่น้อง มาเที่ยวชมกันดูครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ครับมาหาโชคลาภกัน ถ้าได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็อย่าลืมมาช่วยกันพัฒนาด้วย
ได้โชคลาภโชคใหญ่อย่าลืมมาพัฒนากันด้วย
คนกี่คนฮะเนี่ยตอบ
26 26 เพราะว่าเขาไม่ได้ไปโอบแบบโอบแค่ทีเดียวอะค่ะ แต่จะเป็นในลักษณะของการเพราะว่าเขาจะมีรากของเขาจะใหญ่ออกมา
จับมือ
ก็จะไปยืนล้อมรอบเอาตรงจุดรากนั่นแหละเป็นหลักในการล้อมรอบไป ก็นับกันได้ทั้งหมด 26 คนด้วยกัน
300 ปีฮะ
แต่มันมีบางต้นอายุมากถึง 400-500 ปี
กรุงศรีอยุธยาได้ไหมสมัย
<laughs> ประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น
ใหญ่มากใหญ่มากครับ
ทางใต้นะคะ
ครับ